ง 2-4 เมตรนะคะ ได้พัดเข้าฝั่งในหลายจุดของจังหวัดปัตตานีทำให้ถนนเลียบชายฝั่ง ระหว่างอำเภอยะหริ่งกับอำเภอปานาเระถูกน้ำทะเลกัดเซาะขาดอีก 2 จุด รถนั้นไม่สามารถจะวิ่งได้แล้วนะคะ แม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่จะนำแผ่นปูนและก้อนหินไปถมซ่อม เพื่อให้รถวิ่งได้แล้วก็ตาม แต่ว่าก็ถูกคลื่นซัดพังอีกครั้ง จึงต้องหันไปใช้ทางเบี่ยงแทนค่ะ นอกจากนี้คลื่นที่มีความรุนแรงยังพัดเอาทรายขึ้นมากองอยู่บนถนนหลายจุด ตลอดแนวชายฝั่งยาวกว่า 15 กิโลเมตร ตั้งแต่บ้านดาโต๊ะถึงแหลมตาจี ตำบลแหลมโพอำเภอยะหริ่ง จนถึงอำเภอปานาเระนะคะ ซึ่งก็มีชาวบ้านอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะว่าถนนสายนี้ชาวบ้านต้องใช้ในการเดินทาง แล้วก็ลำเลียงผลผลิตออกสู่ตลาดด้วยค่ะ
1อำเภอคืออำเภอระโนดค่ะ จันทบุรี 2 อำเภอนะคะ ได้แก่อำเภอท่าใหม่ แล้วก็อำเภอนายายอาม ส่วนปัตตานีมี 1 อำเภอนั่นก็คืออำเภอยะหริ่งนั่นเองค่ะ
ค่ะทางด้านศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้บอกค่ะว่าวันที่ 29 30 31 นี้ อาจจะเกิดคลื่นลมแรงถึงแรงมากนะคะ และมีฝนตกหนักด้วยบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานีไปถึงนราธิวาส ขณะเดียวกันค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมายืนยัน ซ้ำอีกว่าคลื่นแรงที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากปรากฏการณ์คลื่นใต้น้ำสะสม ปัจจัยสำคัญค่ะคุณผู้ชม คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรง ส่งผลให้ตอนบนของบ้านเรามีอากาศหนาว และภาคใต้ฝั่งตะวันออกต้องเจอกับคลื่นลมแรง ประกอบกับช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงน้ำทะเลหนุนพอดีนะคะ จึงทำให้มีคลื่นสูงมากกว่าปกติ และยืนยันค่ะว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ สามารถเตือนล่วงหน้าก่อนได้ 3-4 วันทีเดียวทั้งนี้ยังไงก็ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ต่อเนื่องนะคะ
ครับ
จนกว่าจะหมดฤดูหนาวคือปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ